ไปนอน นอนเนาะ นอนโลด มันบ่เป็นหยังดอก เออ บายศรี เสี่ยวลอยแม่น้ำโขงพี่น้อง เอาขึ้นไปโลด เอาไปลอยพุ้นละ พระธาตุกลางน้ำพุ้นแล้ว อยู่
แม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงเหรอ เอาไปไหว้ขอพรจากพระธาตุแม่น้ำโขง ขอพรจากแม่น้ำคงคามหานที มันเป็นบายศรีเปิดบารมี บายศรีเปิดทรัพย์ตัวนี้ อันนี้แรกๆ ตัวนี้ เอาไปเฮ็ดให้สมเกียรติเพิ่น อันนี้ตัวนี้ครับ <coughs> นอนโลด เออ นอนไปซั่น <coughs> เป็นได้ละถามข่าวว่าเมื่อคืนอยู่จั่งใด
ก็สิไปครับ ถามข่าวแล้ว
บ่ทันได้มีผู้ใดรู้จัก เลยบ่มีผู้ใดรายงาน เออ บ่เป็นหยังดอก อยู่สุดแล้วหมอ คันหมอทวีโชคเพิ่นอยู่หั่นก็ หมอกระดูกก็ดีแล้วล่ะ เฮาก็สิได้รู้รายละเอียดต่างๆ เนาะ
ครับผม
ไอ้ลำพันธ์นี่ล่ะบัดนี้
ไปเลยนี่ ไปบ้านเลย
อ๋อ
ผมก็เก็บของ
อันนี้สิไปไสนี่
ขายของ เพราะว่าแม่ต้อง
มื้อนี้เล่นอยู่ไสนี่มื้อนี้
ชัยภูมิ
ชัยภูมิครับ
อ๋อ เอาไป
แม่ยัดใส่ไว้เต็มแล้วเด้อ เอาไปโลด
กินแล้ว ยายสิอยู่เฮือน เฝ้าเฮือน
อันบ่ได้เฝ้าค่ะ มาดูแลแล้ว แล้วว่ามีคนก็ปล่อยไว้จังซี่เลย มาอยู่เป็นหมู่ให้ลุงค่ะ
โอ้
แล้วก็กลับบ้าน อยู่ไกลกันก็เลยดูแลกันนำ
เอา ดีแล้ว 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 อันนี้ก็สิ ฮะ บ่แล้วก็สิออกไปเลย เขาย่านพวกหมู่นั้นเขามาถ่ายอยู่บ้านอยู่ เออ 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 หวัดดี หวัดดี จ้า นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเฮ็ดให้หมดแล้ว เพิ่นว่าจั่งใด ที่แรกนั่นบายศรีที่เอาขึ้นรถไว้นี่ ว่าให้เอาไปปล่อยแม่น้ำชีอยู่ไอ้หม่องวัดกลางโกสุม ปู่เพิ่นก็เลยบอกว่าบายศรีนี่มันเป็นบายศรี บายศรีบารมี เปิดทรัพย์ บายศรีบารมีของบอสโจ ที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเนี่ย 2 ปีแล้วบายศรีนี่ เพิ่นตั้งแต่ใดล่ะ พญายสงกรานต์เพิ่นละสังขารไปเนาะ นะครับ อันนี้เพิ่นเอาขึ้นไปไว้เทิงเฮือน ก็บ่เห็นจักเทื่อ บายศรีทุกเทื่อนี่ หลังจากทำพิธีแล้วก็จะไปลอยน้ำนะครับ นี่ นี่ก็เทศกลับคืนบ้านไผ่ไปซะก่อน มื้ออื่นสิตั้งลำไปแม่น้ำโขง สิเอาบายศรีไปปล่อย กำลังผ่านมาทางเลียบหนองเนี่ย บ้านลำพันเนี่ย เมื่อกี้อำนาจอยู่ ก็เลยสิได้ ที่แรกว่าสิอำนาจกับลำพันเอาไปปล่อย ปู่เพิ่นก็เลยสั่งเปลี่ยนแปลงใหม่บัดนี้ อาจารย์สนชัยก็เลยมาเอาบายศรีไปเอง เพื่อที่จะไปเว้าไปกล่าวมันถูกต้อง เพราะว่ามันเป็นบายศรีบัลลังก์ บายศรีเปิดบารมี บายศรีเปิดทรัพย์ เป็นบายศรีใหญ่ ก็สิไปพุ้นแหล้ว พระธาตุหล้าหนอง นี่บ้านลำพัน 288 บ้านลำพัน มื้อเช้าผู้ใหญ่บ้านมานพก็โทรมาหาอยู่ ผู้ใหญ่บ้านมานพเพิ่นโทรมาหา เพิ่นไปลำอยู่สระแก้ว กำลังจะเดินทางกลับ เดินทางกลับบ้านมา เพิ่นก็ได้ไปเยี่ยมแม่ จะไปหาแม่มัน แต่ว่าโรงพยาบาลศรีนครินทร์นั่นเพิ่นมีข้อจำกัด คนบ่ได้เข้าไปง่ายเด้ คันบ่ถึงเวลา ถึงเวลาแล้วแล้วก็ต้องบ่มีคนนอนเฝ้า คนไข้ คนป่วยก็ต้องอยู่ผู้เดียว หมอนอน หมอเป็นผู้เฝ้าอย่างเดียว นั่นคือระเบียบการของโรงพยาบาลนะครับ เป็นระเบียบที่เพิ่นตั้งไว้ เพราะว่าคันเข้าไปหั้นจุนจ้านคนหลายโรค คนไข้กับโรคเนี่ยมันก็บ่ค่อยสามัคคีกัน เพราะว่าโรคเนี่ยมันก็อยู่นำคนไข้ก็มีแล้ว คือพ่อใหญ่สงกรานต์ลาวอยู่แต่กี้ล่ะ ลาวก็นอนอยู่ผู้เดียวนะครับ มีตั้งแต่พวกพยาบาลดูแล โอ้ อันนี้มากลับรถไกลเว้ย มากลับจังหวัดสิฮอดโกสุมมาโลด สิกลับไปบ้านไผ่ รถก็หลายช่วงระยะนี้ ก็ต้องใจเย็นๆ นะครับ เมื่อคืนสาวน้อยเพิ่นก็ไปเล่นอยู่ไอ้พยัคฆภูมิพิสัย คนหลาย เห็นบอสโจรายงานขึ้นมาว่าคนหลาย เมื่อวานเนี่ยก็ไปอยู่นำกันล่ะครับ เมื่อวานไปอยู่นำกัน ไปรอเบิ่งอาการ ว่าหมอเพิ่นสิไปอิหยังก็ CT สแกนอิหยังเพิ่นเอิ้นน่ะเนาะ แล้วก็ไปเอ็กซเรย์นู่นนี่นั่นหมดทุกอย่างเลยเมื่อวานเนี่ยนะครับ เมื่อวานเนี่ยก็ไปกับบอสโจก็อยู่หั่น แล้วก็บ่ว่าจะเป็นอาจารย์อิหยังหมู่เพิ่นก็อยู่นั่น เพิ่นก็ประสานงานแล่นนั่นแล่นนี่ แต่ว่าคนแม่สุภาพนั่นก็ลาวก็คือเอาซะง่ายๆว่า เมื่อวานเนี่ยเข้าไปเบิ่งลาวตอนเพิ่นทำอิหยัง ผลเพิ่นอิหยังออกมาแล้วไปก็หน้าตาเนี่ยก็สดชื่นอยู่ดอก แต่ว่าลูกๆทั้งหลายไม่สบายใจว่าอยากให้ตรวจดูทุกอาการ บ่ว่าจะเป็นกระดูก บ่ว่าจะเป็นอิหยังแน่ล่ะ เอาหมดทุกอย่างล่ะ ในเรื่องตับไตไส้พุงปอดหมู่นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยรอถ้าเช็คเบิ่งเตียงห้องนอนพิเศษ ว่ามีห้องใดที่ว่าง ห้องใดที่เข้าไปนั่นได้นอนรักษานอนดูอาการ เพราะว่าหมอใหญ่หมอกระดูกหมอทวีโชคเพิ่นทำงานอยู่หั่น มื้อนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิไป คันบ่ไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์ เพิ่นว่าสิไปหาหมอ ก็เลยไปอยู่นั่นเลย ไปดูแลรักษาอยู่นั่นเลย เข้าไปโรงพยาบาลก็มีหมอเฉพาะทางเพิ่นสิได้ดูแลนะ นี่ทางเข้าไปโดมบอสโจนะ อาจารย์สนชัยบ่ได้แวะดอก เพราะว่าจะได้เดินทางไป มีพวกสมัคร สจ. มาถ่าอยู่บ้านหลายคือกัน เพื่อที่จะมาอัดสปอต นี่ ก็เลยรับแล้วบ่ได้ดับฮอดเครื่องรถ อำนาจโจมขึ้นรถเรียบร้อยแล้วก็อาดลาดกลับคืน ก็เลยมารายงานให้เอฟซีทุกท่านทุกคนได้รับทราบได้เข้าใจ ครับ อัปเดตล่าสุดของแม่สุภาพ นอนอยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ตั้งแต่เมื่อคืน อาจารย์สนชัยก็ไปนั่งลุ้นเลขออกกับบอสโจอยู่นะครับ อยู่หม่องเก้าอี้นั่งรอฟังข่าวคนป่วยนั่นล่ะ ไปนั่งอยู่นำกัน พอเลขออก 51 เพิ่นเต้นสักกะโยงอยู่ ถือว่าแม่นน้อยๆ ตัวเพิ่นน่ะ 51 เลขข้างล่าง เพิ่นว่าน้องยูทูบให้โชคว่าซั่นว่า ห้อง 501 นี่ เพิ่นตามเลขห้องของลูกชายเพิ่น น้องยูทูบ พอเลขออกแล้วมื้อวานเนี่ยก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป เพราะว่าหมอเขาเอาแม่สุภาพลงไปตรวจเช็คละเอียด ข้างล่างข้างบน ไปเอ็กซเรย์เบิ่งโน่นนี่นั่น ก็เลยหมอเพิ่นบอกว่า เพิ่นสิเช็คห้องให้เรียบร้อยแล้ว ก็คงจะพัก พักแล้วก็บ่มีผู้ใดเข้าไปจุนจ้านได้ เพราะว่าห้องนั้นเพิ่นเปิดให้ญาติเป็นเวลา เข้าไปเยี่ยมไปยามเป็นเวลาอยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ย ก็ดีนะครับ การรักษา การดูแลความระเบียบเรียบร้อย วินัย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพิ่นจัดระบบระเบียบดีเพื่อป้องกันเชื้อโรคบ่ให้เข้าไป โรงพยาบาลคนมันหลาย ถ้าได้เข้าไปอยู่หั่นก็สบายใจ นะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามอัปเดตล่าสุดของแม่สุภาพเนาะ ว่าเมื่อวานนี่ก็ทุกคนสิไปนั่งเบิ่งอยู่หั่นก็บ่ได้ บอสโจก็เลยปรึกษากับพี่สะใภ้ลำพันธ์นั่นน่ะ ป้าอำนาจล่ะ ว่าเฮาไปซะเปียงล่ะ มื้อนี้ก็มื้อวันธรรมดา มื้อวันพฤหัสมื้อวานนี่เนาะ เอาเข้าไปตรวจไปเช็คไปเบิ่งหยังสุดแท้ อยู่พุ้นมานอนอยู่ซี่ก็บ่ดีขึ้น ก็เลยได้ไปนั่นล่ะ ไปแล้วก็ได้นอนอยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นี่ล่าสุดนะครับ แต่ล่าสุดนี่บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งอาการว่าเป็นจั่งใด เป็นแบบใดแล้ว เดี๋ยวขอข่าวๆ ข้อมูลอิหยัง ถ้าแม่นอาจารย์สนชัยได้ไปก็คงสิมาบอกสู่ฟัง แต่ว่ามื้ออื่นนี่ ว่าได้ไปแม่น้ำโขง ไปปล่อยบายศรีก่อน บายศรีนี่เอาลงมาจากเทิงเฮือนเพิ่นพุ้นล่ะ หม่องห้องพระเพิ่น ว่าซั่นว่าบายศรีนั่น แต่จริงๆ แล้วนะ บายศรีอันนี้เป็นบายศรีบัลลังก์ บายศรีบารมี บายศรีเปิดทรัพย์ อาจารย์สนชัยก็เลยต้องมารับไปเอาเองมันเอาไป แล้วก็เพิ่นว่าให้เอาไปปล่อยแม่น้ำชีวัดกลางโกสุม ปู่เพิ่นก็เลยบอกว่าบ่ได้ ต้องเอาไปแม่น้ำโขง ว่าซั่นว่า ไปปล่อยวัดพระธาตุหล้าหนอง พระธาตุกลางน้ำมื้ออื่นนี่นะครับ เอา จั่งใดก็โชคดีมีชัยนะครับ นำคนที่ได้โชคได้ลาภเนาะ ปีใหม่นี่ก็ขอให้มีตั้งแต่ได้กับได้ ไหลเข้าอย่างเดียวนะครับ บ่มีไหลออก ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ